สบายดีพี่น้อง พี่น้องเด้อคันสิเที่ยวทางเมืองให้หาฮ่มบังหัวเด้อคันสิไปทางไกลไถ่ถุงให้มีพร้อม ถึงสิไกลข้าวเยินภาวนาตักน้ำใส่ไกลปานใดบ่ย้านทิ้งบังได้ตื่นเต็ม อันว่าทิ้งว่าไหวบังไงคือตัวเฮาเด้อวัฏวนสองสามใหญ่ๆยาวข้าวเยิน บุญกุศลสร้างบุญศีลสร้างกุศลแห่ได้คิดนำเด้อทั้งหน้าพุ่นปัญญังกว้างกว่าหลัง ศีลนั้นเป็นโฮมกังขยูใหญ่บังหัวทานเป็นเสบียงไถถุงให้มีพร้อม ถึงสิไกลข้าวเยินภาวนาตักน้ำใส่ไกลปานใดก็บ่ย้านทิ้งบางหรือตื่นเต็มพี่น้องเอ้ย เอ้า ติดเช้าเข้ามามื้อนี้ก็มาฮอดปลายทางแล้วพี่น้องในการเดินทาง มาแจกสิ่งแจกของคนทุกข์คนยากเนาะ แขวงเมืองเซโปนพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็พักอยู่เมืองเซโปน หลังจากฉันภัตตาหารเสร็จก็ ยูทูบเบอร์ผู้นำทีมเอ่อบ่าว บ่าวลาวเนาะบ่าวลาวสเตอริโอแล้วก็ บ่าวลาวสเตอริโอนำทีม เอ่อเข้ามา บ่าวบุญสารวันนะนำทีมเข้ามาอยู่บ้านแก้งคองนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เพิ่นกำลัง เอ่อเรียก ลูกบ้านหลานเมืองเพิ่น ลงมาเพื่อจะมารับ ของแจกเสื้อผ้าหน้าแพรของเล็กๆเล็กน้อยเนาะ เอาไปเบิ่งนำกันพี่น้องบ้านแก้งคอง นี่ฝั่งทางนี้เป็นคลองน้ำโอ้ลงทางพุ่น เนาะ ไปเบิ่งนำกันนะพี่น้อง
เออเอาไปเข้าอยู่ แต่แต่แต่เข้ากันเนี่ย
เอาไปก็ เอาจังไงให้ได้เนี่ย
เอาไปเข้าอยู่
เนี่ย
ยืมแล้ว ลาลาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาได้ก็ เอาไปเข้าเยอะก็บอลเลยเลย เนี่ยได้เข้า
อย่าลายก็เชื่ออย่าลาย ขอบใจ ขอบใจ
เออนะมาจิบเราบ่
นี่นี่นี่
นี่นี่
เออ เดี๋ยวกระมอลมันเนี่ยอันกระมอล
นี่ให้นะลาน
เออก็ไปห้องน้ำกันเดี๋ยว
นะไปแล้ว
เดี๋ยว
นี่นี่พา ผมนะ
เอานากระมอลเช้า
มองว่านะพก เข้าแล้ว
เบิ้งจำไหนเนี่ย
ถ่ายรูปไป
อันนี้ในเราเชื่อกันหนาว
และเหลืองเนี่ย
เสือบ่
หนาว
มาว่ากระมอลวะ เต็มตัวเด้อ
หลายคนอยากลบ
เนี่ยวัยรุ่นเอา แต่เท้าบื้นแล้ว
หนาวนะไม่เอาหนาวล่ะ ครับเลยได้นุ่งเลย
ดาวเดี๋ยว
เฮ้ย
เร็วเร็วเออ ฮะ น้ำไม่แย่เลย
หนาวลูกเอ้ย
เนี่ยวัยรุ่น มันมีเสือเด็กน้อยอยู่
ผ้าเล็ก
ตัวนั้นไม่ต้องไอ้ละ
ผ้าห่ม ผ้าห่ม
เสื้อกันหนาวขึ้นให้แม่
กันหนาว ได้ทัน ใช้ละเสือเด็กน้อยมั้ย
อ่ะยวดไว้น้องรักไว้อ่ะ
ว่าไปโดยที่มันได้นั่งดู
อ้วน
ติมา เจ็บมาตานี่
กันยาวเบิ่งยังมา
เวอย่าบุเพเพลา
อย่าบังเปรมเอาตัวห้าเปรก เอ๊ะแปะไม่อยากยอด
ไปเจ้าเลยเนี่ยเจ้าเลย
เอายอดน่ะละเปรมนี่ก็มวกอ่ะ
เจ้า เนี่ยอัน
อย่าบังเปรก
นี่ตั้ง
ก็ดีเก่งนี่
เออ
เก่งแล้ว
มาลาแหละมาลา มาลาปะกีก็คนรีบ
เชื่อน้าพาห้อง ไปโน่นไปนะ
บูในใจเราบูเพื่อนพูดกันได้
เชื่อเนี่ย
ข้อนั้นเชื่อ เอาได้พูดหนึ่ง
อ่าอ่า อย่าบุกปัดนี่ครับเท่าปัด
อายอบัด
นี่ เราปัด
chết mùi dạ để tao cho bơm nam
เป้าโย
อามาคือเงียบ này
อยู่แยกไปของคนส่งไปทหาร แจกคนเอาไปส่ง
con cứ cái nhầm nhà bên kia nhà nhà
แล้ว
จะบ่มีเสียงฝากเลยญาติพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เพราะว่าเอา บรรยากาศ ในสถานที่ เอาหน้างานเป็นบรรยากาศเลยเนาะ
ไม่แทบอันยกอันเก็บอันยก
จ่าย
เลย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 
แล้ว
มานี่แหละพี่น้องเนาะเสื้อผงเสื้อผ้า
เอ้ยลงมาแล้วมาไป
มีแต่ผู้ชายใกล้ได้โยมผู้ชาย
พาได้
ของเพิ่นเอามาหลายดี เอามา ดีใจนำน้องๆ
เออ
ขอบคุณทาง พ่อแม่ที่เพิ่นบริจาคเสื้อผ้าให้เนาะ
ใช่มันจะเอาเยอะให้เขาเลือกให้
อย่าเข้าใกล้เพิ่นหลายเด้อ ใช่บ่เห็นฮอดพระอาจารย์ บ่เห็นฮอดเพิ่นไหว
ให้บ่าวจัน Channel บ่าวจัน Channel จอจัน ยูทูบเบอร์บ้านโคกใหญ่ ยูทูบเบอร์บ้านโคกใหญ่ก็มี บ่าวจันแล้วก็บ่าวบุญสารวัน มานำกัน บ้านห้วยย่างก็บ่าวลาวสเตอริโอ อืม ก็ประมาณนี้พี่น้อง ประชากรหลายลูกเล็กเล็กน้อยลูกเล็กเล็กแดง เต็มอยู่ เนี่ยละหาคน
นี่ได้น้องๆเพิ่นอยากอยากได้พี่น้องเอ้ย
หาคนหกคน เฮียน เพราะว่าเขาเจ้าอยู่น้ำพุน้ำผาเป็นชนเผ่าเนาะ จะบ่มีการ คุมกำเนิด <laughs> มีแต่ผลิต มีแต่ผลิตประชากร <laughs> ธรรมชาติธรรมดาชาวโลกเนาะ เออผลิตประชากร เอ้ยนี่ตนลูกหลาน เออมนุษย์ตาดำๆคือกันพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็หนาวลมบีบีเลยพี่น้อง แต่ว่าอยู่ตีนภูเด้อ โอ้โหภูอยู่เทิงๆ เดี๋ยวจะไปถ่ายภูให้เบิ่งดอกให้แล้วตัวนี้ก่อน <laughs> อ่าประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ว่าอยู่
อืม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ในการ แจกเสื้อผ้าหน้าแพรเนาะ อันนี้ที่เหลืออยู่เทิงรถเราบุญสารวัน ก็ยังเหลืออยู่อยู่เทิงรถของท่านพระอาจารย์ก็ยังเหลืออยู่ แต่เราจะเอาไป แจกบ้านทั้งนาอีกต่อไปเนาะ เอาสำหรับคลิปแจกเสื้อผ้าหน้าแพรให้แก่ลูกหลาน ชาวบ้าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องนะ บรรยากาศในการ รับชมนำกันเนาะญาติพี่น้องขอบบุญขอบคุณเด้อ เจ้าภาพศรัทธา ที่บริจาคเสื้อผ้าหน้าแพรมา ให้ท่านพระอาจารย์ธนกร มาพร้อมกันสามรูปสามองค์ หลวงพี่อีกองค์หนึ่งมาจากขอนแก่น แล้วก็พร้อมด้วยผู้ขาผู้เว้าอยู่นี่ก็ สุริยา สุริยาพาทัวร์บุญพี่น้อง ขอจบไว้แต่เพียงนี้เด้อเอาไปละพี่น้อง